ถนนเส้น นครไทย จังหวัดพิษณุโลก ไปอำเภอ ด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ วิวสวยข้างถนน บรรยากาศครับอันนี้จะ นี่จะไต่ตีนเขานะครับ เส้นทางครับ เราจะทำถนนตามไอ้นี่ครับ ต้องเรียก ไหล่เขาพี่น้อง ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นเหวพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับพี่น้องนะครับเออ ครับ นะครับ สวยนะครับผมว่าถนนเส้นนี้ นี่ครับ ครับยามมื้อคืนเป็นตะเปรี้ยวนะครับอากาศก็เย็นดีนะครับเนาะเส้นนี้ครับผมว่า นี่ครับ วิวสวยๆริมถนนครับผมนี่ครับ งามนะครับเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ อยู่ตรงไอ้ ที่ถนนไปตามตีน ตีนเขาครับ ฝั่งขวาจะเป็นเขา ฝั่งซ้ายจะเป็น ลงไปเป็นเหวนะครับพี่น้อง โอ้งามแห้งครับพี่น้องขนาดผม ยังว่างามนะครับเนาะนี่ครับ นี่นะพี่น้องพวกนี้ ไต่ตามตีนเขาไปพี่น้อง ฝั่งมันจะเป็นเหวเลยพี่น้องมึงครับ ฝั่งมัน กลายเป็นเหวครับพี่น้อง ถ้าบรรยากาศงามๆมาสู่พี่น้อง เบิ่งครับคุณนะครับ ข้างบนจะเป็นเหวครับ นี่ก็ตีนเขา มันมีจุดชมวิวผมเลยครับมันครับเนี่ย จุดชมวิว โอ้งามพี่น้องพวกนี้ โอ้ข้างล่างนี่เป็นเหวสูงเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง คนนะครับ โอ้ อาจจะมาขึ้นกับระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่าอันตรายนะครับ นี่พี่น้องผู้ใดเบิ่งเหวฟังแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง คนละพี่น้อง ชุ่มไปเลยพี่น้อง เขาฝากทาง แต่เบิ่งในเห็น กล้องเกี่ยวถ่ายไปมันบ่ค่อย ก็บ่ค่อยสูงปานใดนะครับ แต่พอมาเบิ่งกันสถานที่จริงนี่โอ้เขาอย่างสูงเลยเด้อครับ อยากสั้นจังหน่อยนะพี่น้อง โอ้ เอาเด้อพี่น้องโอ้ วิวงามแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ มากับคุ้มเลยแหละพี่น้องบ่ได้มา เอาพี่น้อง ข้างทางเขาเจ้าก็ขาย เป็นอิหยัง เงาขาวนี่มันเส้นบ่เส้นก๋วยเตี๋ยวบ่ครับบ่แน่บ่แน่ใจ โอ้ โอ้ วิวดีแฮงครับพี่น้องเบิ่งถนนมันไต่อันนี่ไหมครับตรงตีนเขานี่ไหมครับเขาเฮ็ดถนนนำเลาะนำตีนเขามานี่ไหมครับ เนี่ย ฝั่งน้ำพุ่นก็เป็น โอ้สั้นครับพี่น้องเส้นนี้ ถนนเส้นนครไทยครับเส้นนี้ครับ นครไทยมาอำเภอด่านซ้ายครับ นครไทยขึ้นพิษณุโลก ด่านซ้ายขึ้นจังหวัดเลยครับโอ้โห งามงามพี่น้องครับเบิ่ง วิวสวยมากครับพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง ขายของตรงข้างทางเต็มเลยครับ โอ้ อ๋อร้านเกลือเพิ่นขายเกลือครับขาวๆนี่ อ๋อแถวนี้ก็มีเกลือบ่ครับแถวนี้ ขายเกลือตรงนั้นลอย โอเคครับผม เรามาเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับนี่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายช่วงบ่ายๆสาม แลง โอ้ทางลงเขาพี่น้องเบิ่ง ว่าล่ะพี่น้องมีตอลงบีครับ บักสั้นเลยพี่น้อง ระวังนิดนึงพี่น้อง เมื่อกี้อยู่บนเขาครับใต้อันไอ้ตรงตีนเขาตรงหลังเขานี่สิลง โอ้ผมว่าหมู่บ้านตรงนี้ก็สวยเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้อยู่ในหุบเขาเลยพี่น้องตรงนี้ โอ้สวยสวยครับตรงนี้ เขาอ้อมเบิดเลยครับ มันก็จะสร้างลงไปทางล่างหมู่บ้าน นี่เป็นริมทางโอ้สวยงามครับหมู่บ้านนี่ ชื่อหมู่บ้านหยังวะ ทางเข้าบ่อเกลือพันปีโอ้แถวนี้มันมีบ่อเกลือ อ๋อมันมีบ่อเกลือพร้อมครับเส้นนี้ อ๋อมันขึ้นด้านซ้ายครับตัวนี้ขึ้นด้านซ้าย ครับ เบิดเขตออกจากหน้าแห้วขึ้นด้านซ้ายครับ ครับผมพี่น้องครับ